สำหรับสูตรนี้เนี่ยทำง่ายเสร็จไวปลอดภัยไร้สารตกค้างค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับง่ายๆในการทำตั้งฉ่ายโฮมเมดสูตรเร่งด่วน 7 วันก็ทานได้ทำง่ายสะอาดปลอดภัยปลอดสารตกค้างด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมมีแค่กะหล่ำปลีเนี่ยเท่านั้นค่ะง่ายๆเลยนะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวก็ให้เรานำมาแกะกะหล่ำปลีออกนะคะ ก็งัด ตรงท้ายเขาแบบนี้ก็ได้ค่ะ แกะเขาออกมาเป็นใบๆแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำใบของกะหล่ำปีเนี่ยเขาไปล้างทำความสะอาดกันก่อนค่ะ จะขาดจะอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่เราให้แกะเป็นใบๆแบบนี้ก็เพื่อที่สะดวกในการที่นำไปตากนะคะ เพราะหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เราจะต้องนำกะหล่ำปีเขาไปตากแดดสักหนึ่งแดดค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำเขามาผึ่งในกระด้งหรือว่าจะเป็นภาชนะอะไรก็ได้นะ เพื่อให้เขาแห้งสนิทดี แล้วเดี๋ยวพี่ขวดจะเอาเขาไปตากแดดก่อนค่ะ สักหนึ่งแดดนะคะ ตั้งฉ่ายโฮมเมดที่เราทำเองนี่นะ จะดีมากๆ เพราะว่านอกจากจะอร่อยแล้วนะคะ ยังปลอดภัยไร้สารจะใส่ต้มจืดใส่ในข้าวต้มได้หมดนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ พี่ขวดก็จะมาตากแดดไว้1วันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ตากกะหล่ำปีมาจนเขานิ่มดีแล้วแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราก็จะหั่นกะหล่ำปลีให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่นะ ก็ซอยเข้าไปเรื่อยๆก่อน หั่นแนวตรงแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาซอยเขาซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตั้งฉ่ายสูตรนี้นะคะทำง่ายและที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราทำทานเองเนี่ยสะอาดปลอดภัยแน่นอน 7 วันนะคะก็สามารถทานได้แล้วนะ แล้วเราก็พักใส่กะละมังไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หั่นที่เหลือต่อจนหมดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ซอยกะหล่ำปลีไว้เป็นเล็กๆแบบนี้นะคะกะหล่ำปลีวันนี้ที่ใช้ทั้งหมดก็คือ1กิโลกรัมค่ะ เราก็จะใส่เกลือป่นลงไป 3 ช้อนโต๊ะพูนๆหน่อยนะคะ กระเทียมค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็สับๆหยาบๆได้เลยนะคะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายตรงนี้เนี่ยใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เขาซึมเข้ากันได้ดีเลยค่ะ ก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทั่วๆเลยนะคะ ให้เกลือเนี่ยซึมเข้ากับตัวกะหล่ำปลีให้ทั่วถึงเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราดูว่าคลุกเคล้าจนทั่วกันดีแล้วนะ หลังจากนี้ให้เราเตรียมขวดโหลค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำกะหล่ำปลีใส่ลงในโหลได้เลยค่ะ เราก็ใส่จนหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดอัดๆเขาลงไปแบบนี้นะคะ ให้แน่นๆเลยนะ พอดูว่าอัดแน่นดีแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เราโรยเกลือลงไปอีก 1 ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ แล้วก็กดๆเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำฝามาปิดไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะวางพักไว้แบบนี้ 5 วันค่ะ ค่ะและนี่นะคะพี่ขวดก็ดองไว้ครบ 5 วันนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราเตรียมชามกะละมังแบบนี้นะคะ พร้อมกับผ้าขาวบางค่ะ แล้วเราก็จะเทตั้งฉ่ายนะคะ ใส่ลงในผ้าขาวบางก่อนค่ะ เทจนหมดแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราบีบน้ำออกให้แห้งเลยค่ะ เราก็จะบีบน้ำเขาออกให้แห้งเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปตากอีกสักหนึ่งแดดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราหากระด้งหรือว่าจะเป็นภาชนะเป็นถาดอะไรก็ได้นะคะ แล้วเราก็เกลี่ยเกลี่ยตั้งฉ่ายโฮมเมดของเรานะคะ นี่นะ เกลี่ยเกลี่ยเขาออกแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปผึ่งแดดเขาก็จะได้แห้งได้เร็ว แล้วก็แห้งได้ทั่วถึงกันดีนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะตากไว้แบบนี้1วันค่ะ ตอนนี้เราก็ตากไว้นะคะ จนเริ่มแห้งแบบนี้แล้วนะ ก็จะได้แล้วค่ะ ตั้งฉ่ายโฮมเมดสำหรับสูตรนี้ เราจะนำไปใส่ข้าวต้ม ใส่ต้มจืด ใส่ก๋วยเตี๋ยวได้หมดนะคะ ทำเองทานเองสะอาดปลอดภัยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็ให้เราเก็บใส่กระปุกกระป๋องไว้ได้เลยค่ะ แช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้เนี่ยทำง่ายเสร็จไวปลอดภัยไร้สารตกค้างค่ะ ถ้าเราทำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าทำต้มจืดทำข้าวต้มนะคะ เราก็สามารถนำตั้งฉ่ายโฮมเมดของเราสูตรนี้นำมาใส่ได้เลย อร่อยมากๆค่ะ ลองทำกันนะคะ